สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งแปด VIP นะกับสามแปดแปด Go นะครับ ตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวดูเปิดแรกนะครับ มาดูว่าจะสวยๆหรือเปล่า ห้ากับบอร์ด เป็นเก้าหลังนะ โอ้โห เอาเรื่อง หมายแรกครับ ไปที่แดงปะ หมายแรกไปที่แดงไปเลย มาดูว่าจะมาหรือเปล่า มีสี่นะครับท่านผู้ชม โอ้เก้าเลยนะเขานะ เรียบร้อย หมายแรกโดน มาถึงหมายแรกก็โดนเลยอะท่านผู้ชม มาถึงไม้แรกโดนครับ ไม้ที่สองว่าไง โดนสามไม้ติดนี่แย่เลยนะท่านผู้ชม หมดเลยนะครับ มาหรือเปล่า แปดกับหก เขาสาม เราหกครับ อือหือ ครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> ครึ่งหนึ่งแค่นั้น ซ้ำแดงอีกทีท่านผู้ชม ขอซ้ำแดงอีกทีนะ มาหรือเปล่า มีแปด โอ้โห แปดศูนย์ นึกว่าแดงสองน้ำเงินสองนะนั่นน่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ครับ กับเปิดนี้ หนึ่งจุดห้าเค แดงอีกทีเลยแล้วกัน มาหรือเปล่า ได้วันนี้ไม่น่าผมเทอีกอะ หนึ่งกับอะไร เอ้า อะไรอีกอะ นิ่งเลยอะเป็นไรวะ หนึ่งกับก่งนะ อ่ะเขาสอง เราสามเขาก่งเข้าไป เออเขาแค่หนึ่งเองนะ เปิดเจ็ดมานี่ฮาท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ มานี่ขอเทเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้นี่ขอเทไปเลยแล้วกัน แดงอีกทีครับ ในตัดแล้วล่ะ ปิงปองอะ ปิงปองนี่น่าจะตัดแล้วนะครับ เขาสี่ เราหก อือหือแปดหลังโดนตลอดท่านผู้ชมอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ